สวัสดีค่ะคุณลูกค้าต้องการรับสินค้าตัวไหนดีคะ
วันนี้พี่อยากได้แบบพับถ้วยราคาประหยัดสักหนึ่งชุด
ได้เลยค่ะ
A few moments later.
นี่เลยค่ะคุณลูกค้าเป็นบานพับถ้วย slide on ค่ะ
อุ้ยพี่อยากได้แบบ clip on อะ
นี่เลยค่ะคุณลูกค้าบานพับถ้วย clip on ค่ะ
อุ้ยสอบคนหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ขอสอบคนด้วยเนาะ
นี่เลยค่ะคุณลูกค้าบานพับถ้วย ยี่สิบหก มิล soft close clip on ค่ะ
อุ้ยพี่ลืมบอกไปอยากได้ถ้วยสามห้า
สามสิบห้าด้วยเนาะ นี่เลยค่ะคุณลูกค้าบานพับถ้วย สามสิบห้า soft close clip on ค่ะ
น้องจ๋าพอดีบ้านพี่มีความชื้นขอเป็นสแตนเลสเนาะ
สแตนเลสด้วยนะคะ นี่เลยค่ะคุณลูกค้าบานพับถ้วย สามสิบห้า soft close clip on สแตนเลสค่ะ
อ่ะแล้วก็ขอ
อ๋อเพจเรามาพับถ้วยด้วยใช่ไหมคะ
อุ๊ยเหมือนรู้ใจจัดมาเลยจ้า
ขอบคุณนะคะ
โอเคจ้า
ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบานพับถ้วย ยี่สิบหก สามสิบห้า สี่สิบ soft close ไม่ soft close clip on slide on เหล็ก สแตนเลสแพนสยาม มี พร้อมจำหน่ายค่ะ
มีปุ่มจับไหมครับ
มีค่ะ